สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่หนังหน้าโรงนะคะแล้ววันนี้อยู่กับพวกเราสามคนจ้า
แล้ววันนี้เราก็จะมาแบบว่าดูผลงานผลงานเพลงโซโล่เดี่ยวนะ
เป็นเขาบอกว่าเป็นซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกในชีวิตของเขาและเขาภาคภูมิใจนำเสนอมาก
มันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว
ใช่นั่นก็คือ
กับการที่จะมาถามพวกเราว่าเป็นไรไหม
เป็นไรไหม
อ่ะไปดูกัน One Music อู้สีสวยจัง ว้าว
ว้าว
พี่อู๋
ที่ฉันรู้สึ
เป็นไงล่ะเสียงอะ
ก ที่ฉันเป็นอยู่ ใครจะรู้ฉันต้องกลั้นใจเท่าไร ก็ฉันไม่มี ไม่มีสักสิ่งไหน ดีพอให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รัก
อู้
ที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไร ถ้าเธอลองมองดวงตาแปลภาษาของดวงใจ
อุ้ย
เธอคงเข้าใจกันสักวันเป็นไรไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไร ไม่ใช่ใครคน
โหหล่อมากอะ
ดีนะ
ที่คู่ควรรักเธอ
หล่อเกินอะ
เป็นไรไหม
ไม่เป็นเนี่ยดีแล้ว
หากเขาเพลอไป เพลอทำอะไรให้เธอรู้ เป็นไรไหม ถ้าเขาซ่อนไว้ไม่ไหว อย่าถือสาได้ไหม
เอ็มวีแค่ตู้ปลาเลยอ่ะ
ที่สายตามันบอกว่ารักเธ
แต่ดูสวยมากอ่ะ
ไม่แล้วเพลงนี้ใครร้องได้
อ
โอ้
โว้ว ใครเปิดเพลงนี้ในคาราโอเกะโอ้ยใครอะออฟโรดเหรอ
ใคร จริงจังมาก
ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รัก ที่แอบรักไม่ได้แปล
ใช่นั่นไงออฟโรด
ว่าไม่รู้สึกอะไร ลองมองดวงตาแปลภาษาของดวงใจ เธอคงเข้าใจกันสักวันเป็นไรไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ
อุ๊ย อุ๊ย อารมณ์ดีมาก
ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้
อินมาก
ไม่ได้ดีสักเท่าไร ไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นไรไหม หากเขาเพลอไป เพลอทำ อะไรให้เธอรู้เป็นไรไหม
ว้าว
ถ้าเขาซ่อนไว้ไม่ไหว อย่าถือสาได้ไหมถ้าสายตามันบอกว่ารักเธอ ถ้าวันหนึ่งจะได้รู้
โอ้ยเพลงดีมาก
ถ้าฉันหาไม่ไหว
มันคือเพลงแบบแอบรักอ่ะ
ถ้าวันนั้นฉันเผลอไปลืมเก็บรักไว้ข้างใน ถ้าอยากบอก
คนคนหนึ่งมันรู้สึกไปแล้วอ่ะ
ได้ไหม เป็นไรไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไหร ไม่ใช่ใครที่คู่ควรรักเธอ เป็นไรไหม หากเขาเผลอ ไป เพลอทำอะไรให้เธอรู้ เป็นไรไหม
ว้า
ถ้าเขาสอนไว้ไม่ไหว
ว
อย่าถือสาได้ไหม ถ้าสายตามันบอกว่ารักเธอ
ภาษาจีนที่มาจากไอ้นี่เลยรักไม่รู้ภาษา
เดี๋ยวมันจะไปประกอบปะ
ใช่ใช่น่าจะใช่
โอ้ย โอ้ยนี่จะเป็นเพลงโปรดฉันเลยนะเนี่ย
เธอฉัน
ฉันบอกเลยมันแบบ
ขับรถฉันฟังตลอดเลย
มันอารมณ์มันได้มากเลยอ่ะ
ใช่เป็นไรไหม
อุ้ย โอ้ฉันอ่ะอันดับฉันรู้อยู่แล้วแหละว่าต้าอู่เนี่ย
เสียงสวรรค์นะ
เสียงสวรรค์อะ
อืม
แต่พอมาดูอันเนี้ยเราได้แบบเราได้เห็นผลงานการแสดงอันยอดเยี่ยมของเขาด้วยใน เอ็ม วี นี้
อืม
การสื่อสารมันแบบมันส่งมาให้ถึงอะ
มันที่สุดแล้ว
มันส่งมาให้ถึงว่าแบบอุ้ยเราแบบรู้สึกแบบไม่มั่นใจในตัวเองจังเลยเราเป็นคนที่แอบชอบคนืคนนี้มาแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากมากมันเป็นไปได้ไหมเธอ
อ ม อืม แล้วมึงลองคิดดูดิว่าคนทุกคนน่ะมันมีเรื่องราวเราต้องเคยแอบชอบใครสักคน
มันเหมือน feeling อันอันนี้เป็นเรื่องของส่วนตัวนะ feeling ถ้าฉันจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับความเป็นเป็นไปนะเป็นช่วงแรกๆของการมีความรู้สึกรักแต่ว่าเป็นรักเพื่อนที่เป็น stress
อืมอืมอืม แอะเออ
เข้าใจปะเราก็ไม่มีความมั่นใจเลยว่าแบบว่า มันจะ มันไม่ใช่เขาเราไม่ใช่คนที่
เขาต้องการ
ที่เขา มันอาจจะมีโอกาสเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขาแบบเป็นหรือเปล่าเขาจะ feel ปะเออมันก็ยังห้าสิบห้าสิบอยู่แต่ว่าเราก็มีความคิดคาดหวัง
อืม
ในหัวเราว่าเขาน่าจะเหมาะสมกับผู้หญิงคนอื่นมากกว่าเราอะไรเงี้ยเข้าใจปะมันก็แบบเป็นไรไหม
อืม เป็นไรไหมถ้าเราถ้าถ้าเราไม่ได้ด
อ่ะ ถ้าเราไม่ได้แบีบ
หรือว่าแบบเป็นผู้หญิงให้เธอได้แต่ว่า
ทำไมกระเทยฟังเราต้องมี story
เป็นไรไหมที่แบบว่าเออเราเป็นอย่างนี้แบบเราไม่ดีพอแต่ว่าเรารักทั้งหมดหัวใจนะอะไรอย่างเงี้ยก็ขอโทษที่แบบบางทีสายตามันออกจะชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยว่าเราแบบชอบเธออย่างเงี้ยเข้าใจป่ะเพลงนี้มันเกินไปมา
อืม อืม
Love ชอบ
อืม
บอกเลยให้สิบสิบสิบภูมิใจในตัวน้องมากแล้วก็แบบรู้สึกปลื้มปริ่ม
เพลงเพลงนี้แฟนๆเขาจะได้ฟังไปแล้วในใน อี พี สามของรักไม่รู้ภาษาไง
อื ม
อืม
เออ
เออใช่แรงมาก
มึงไม่รู้ตัวเลยเหรอ
ไม่ใช่เพราะในรักไม่รู้ภาษาเนื้อเรื่องคือตัวของออฟโรดอะชอบแบบผู้หญิง
เออแล้วอันนี้มันคือแทนแทม
ใช่ก็แซมมี่ไงแทม
เออแซม
มี่แทม
มี่แทมแทม
มี่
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 แทมมี่ชอบชอบแทมมี่ชอบชอบไอ
เออ
เออ
ดอลไอไอดอลแล้วก็ตัวของพี่พี่หยางเนี่ย
พี่หยาง
พี่หยางเนี่ยแอบรักแล้ว
อืมใช่ก็เลยบอกเป็นไรไหมไง
ใช่
เขาจะยัง
โอ้ตายแล้วพอพอ
ก็สายตาน้องไม่มีพี่หยางอยู่ในนั้นนะ
อืมอุ้ย
อืม
ยังไง
ยัง
ยังไม่เข้า
ยัง
ยัง
ใจความรู้สึกไง
ไม่มีใช่
เออยังแบบ
เออ
ยังไม่รู้ใจตัวเองไง
ยังทำทุกอย่างเพื่อแซมมี่อยู่
ชี้
อืม
เออ
อืม
นั่นแหละค่ะเป็นไรไหม
มันเดี๋ยวนะไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะจะมีเพลงประกอบออกมาอีกหรือเปล่าเราก็
นะ โคยมีเอ้ยเออนั่นแหละเรา
เราเราเราก็ติดตาม เราก็
อืม
ติดตาม
ติดตาม
อันนี้ก็เป็นแบบว่าเพลงที่สองของเรื่อง
อืม ใช
ใช่เพราะว่าเพลง่แรกก็เพอมากรักไม่รู้ภาษา
นี้
ใช่อันนั้นร้อง
อืม
ประสา
อันนั้นคือเป็นแบบว่า
รักไม่รู้ภาษา
รักไม่รู้ปะสา
อืม
เออ
อันนั้นก็คือเขาเรียกว่าเป็นซิงเกิลคู่เออแต่อัน
อืม
เออ
นี้คือซิงเกิลเดี่ยวต้าห์อู๋
อาจจะมีเพลงเดี่ยวออฟโรดต้องมานะ
ซิงเกิลเดี่ยวออฟโรด รอติดตาม
เออ
อ่ะไม่รู้อันนี้คือไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ในมุมของออฟโรดบ้าง
ถูกต้องโอ้ย
อืมเอาหรอวะบ่เป็นหยังอ้ายบ่เป็นหยัง
อืม
ออฟไหน
อ่ะนั่นแหละฝากติดตามด้วยไปดูกันนะฮะไปปั่นยอดวิวให้น้องด้วยสำหรับเป็นไรไหมนะฮะเพลงซิงเกิลเดี่ยวล่าสุดของต้าห์อู๋พิทยานั่นเองนะซิงเกิลแรกในชีวิตน้องเลยที่เป็นแบบผลงานเพลงเดี่ยวนะคะแล้วฝากติดตาม
ใช่แล้วก็ ครับ
NUNGNARONG ด้วยนะคะแล้วก็ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
Subscribe
และสำคัญที่สุดคือกด
กระดิ่ง
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนสามคนสี่คนห้าคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ